ไขมันส่วนเกินที่ต้นขาหรือว่าที่พุงน้อยของเราเนี่ยมันเป็นไขมันที่เอาออกยากมากทุกคนก็รู้ใช่ไหมคะ แต่วันนี้ค่ะ เรามีทางออกแบบไม่ต้องออกกำลังกายด้วย ฮัลโหลทุกคน สวัสดีค่ะกับทอมนกแล้วก็ Konvy Beauty Deal อีกแล้วเช่นเคยนะคะ มาทั้งทีนะคะแน่นอนต้องมารีวิวร้านที่เด็ดเด็ดโดนๆแน่นอนนะคะ อย่างวันนี้นะคะ เพิ่งลงมาจาก บี ที เอส ราชเทวี ก็มาถึงที่คลินิกที่ชื่อว่า AQUILA CLINIC ค่ะทุกคน เดินทางสะดวกมากนะคะ เพียงแค่ลง บี ที เอส มาปุ๊บก็ถึงปั๊บเลยง่ายมากนะคะ ที่เกริ่นไปก่อนหน้าคลิปว่านกเนี่ยมีปัญหาไขมันส่วนเกิน ต้นขาคือแบบออกกำลังกายก็ออกแล้วนะ แต่ว่าไขมันตรงนั้นเนี่ยมันไม่หายไปสักที แต่ว่าที่ AQUILA CLINIC เขาบอกว่าเขามีทางออกให้ทุกคนค่ะ นวัตกรรมใหม่ที่ส่งตรงมาจากเกาหลี เรียกว่า coolsling เป็นนวัตกรรมที่ใช้ความเย็นถึงลบสิบห้าองศา ในการ freeze ไขมันส่วนที่เราไม่ต้องการนะคะ ให้มันสลายหายออกไปแบบไม่ต้องออกกำลังกายเลยแม้แต่นิดเดียวอ่าใครที่แบบโอ๊ยขี้เกียจออกกำลังกายเนี่ยหูผึ่งแล้วใช่ไหมล่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าค่ะว่าด้านในระหว่างการทำบริการจะเป็นยังไง เดี๋ยวขอไปเปลี่ยนชุดก่อนตามมาดูกันค่ะ เปลี่ยนชุดเสร็จแล้วนะคะ เราต้องไปชั่งน้ำหนักแล้วก็วัดสัดส่วนค่ะทุกคน แอบตื่นเต้นต้องบอกว่านกน้ำหนักเท่าไหร่ ไปกันค่ะ เห็นพี่เขาบอกนะคะว่าเครื่องชั่งน้ำหนักอันนี้นะคะ เป็นเครื่องชั่งน้ำหนักที่สามารถวัดค่า บี เอ็ม ไอ ของเราได้ด้วยนะคะ ก็จะรู้เลยว่าไขมันกล้ามเนื้อของเราเท่าไหร่ค่ะ
สองร้อยห้าสิบเก้านะ น้ำหนักอยู่ที่ สี่สิบแปด นะคะ ตอนนี้ค่า บี เอ็ม ไอ อยู่ที่ สิบแปดจุดเจ็ด ถือว่าเป็นปกติ โดยปกติแล้ว สิบแปดจุดหก ถึง ยี่สิบสี่ ถ้าอยู่ช่วงนี้ถือว่าเป็นสัดส่วนปกติ ถ้ามากกว่า สามสิบ ก็คือจะอ้วนไป น้อยกว่า สิบแปด ค่อนข้างมากก็ถือว่าเป็นผอมไป อันนี้คือปกติค่ะ
โอเคค่ะ ไม่อ้วนไปนะคะทุกคน แต่ไขมันก็ยังมีนะ ตอนนี้นะคะ พี่เขากำลังวัดสัดส่วนของต้นขาหรือว่าส่วนที่เราอยากจะใช้เจ้าเครื่องตัวนี้นะคะ สลายไขมันออกไปค่ะ เดี๋ยวต้นขาเราก็จะเรียวเร้นแบบ Kendall Jenner แล้ว ฝันไปก่อน หลายๆ คนคงสงสัยใช่ไหมคะว่าเครื่อง coolsling หรือว่าเครื่องที่ใช้นวัตกรรม cryolipolysis มันทำงานยังไง แล้วทำไมมันถึงสลายไขมันได้ เมื่อกี้น้องแอบไปถามข้อมูลมาให้เรียบร้อยแล้วค่ะ เครื่องตัวนี้ค่ะ เขาใช้นวัตกรรมความเย็นไป freeze แข็งส่วนที่เป็นไขมันทำให้ไขมันเนี่ยเปลี่ยนจากมวลไขมันนะคะ กลายเป็นตัวคริสตัลแล้วพอไขมันมันกลายเป็นคริสตัลเสร็จปุ๊บร่างกายเนี่ยก็จะเริ่มส่งสัญญาณแล้วว่าของเสียที่เป็นของเหลวเวลาเราดื่มน้ำไม่เยอะน้ำที่เป็นของเหลวเช่นเดียวกันเนี่ยมันก็จะไปชะล้างของเสียที่เป็นของเหลวเนี่ยออกไป เพราะฉะนั้นเนี่ยหลังจากที่ทำตัวเครื่องนี้ไปแล้วนะคะ ให้ดื่มน้ำเยอะๆค่ะ ยิ่งเราดื่มน้ำเยอะมากเท่าไหร่นะคะ มันก็จะยิ่งขับของเสียออกไปได้เยอะเท่านั้นค่ะทำครั้งเดียวเนี่ยสามารถสลายไขมันได้ถึง ยี่สิบห้าถึงสามสิบเปอร์เซ็นต์เลยนะคะ ทุกคนก็คือถือว่าเยอะมากเลยนะ ระหว่างที่ทำอยู่ก็ชิลมากทุกคนเมื่อกี้คือนอนเล่นโทรศัพท์ใกล้หลับแล้วเดี๋ยวทำไปทีละข้างนะคะ เปลี่ยนไปทำข้างนู้นจะเป็นยังไงเดี๋ยวเราดูกันค่ะ เสร็จเรียบร้อยนะคะกับการทำ coolsling นะคะ freeze ไขมันต้นขาของนกนะคะ ขอแชร์ประสบการณ์ตรงๆเลยว่ามันไม่น่ากลัวอย่างที่คิดเลยทุกคนสบายมากแล้วก็ไม่เจ็บด้วยนะคะ หลังจากทำแป๊บเดียวนะคะขาก็หายแดงแล้วนะคะ ถ้าใครสนใจอยากที่จะลดไขมันเฉพาะจุดแบบใช้ตัว coolsling นะคะ แนะนำมาที่ AQUILA CLINIC เลยค่ะทุกคน และที่ Konvy Beauty Deal นะคะเขาก็มีดีลตัวเจ้า coolsling นะคะ แยกเป็นจุดๆให้เลือกช็อปกันเลยนะคะ ในดีลราคาสุดคุ้มแล้วก็ดีมากๆนะคะ แวะมาดูได้ที่แอปพลิเคชันหรือว่าเว็บไซต์ Konvy นะคะ ถ้าใครยังสนใจอยากนวดหรือว่าต่อขนตาคิ้วทำเล็บที่เกี่ยวกับบริการความสวยแล้วก็ความงาม ก็ยังสามารถแวะเข้าดูที่แอปพลิเคชันหรือว่าเว็บไซต์ Konvy Beauty Deal ได้เช่นเคยนะคะ อย่าลืมนะคะทุกคน Konvy Beauty Deal นะคะ วันนี้ต้องลาไปก่อนนะคะ ทุกคนไว้เจอกันคลิปหน้าจะพาไปร้านไหนต้องติดตามนะคะ บ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะ